นิยายเรื่องบุปผาเสน่หาหมอยายอดฝีมือบทที่สามสิบหกโม่อูเยว่กลับมาแล้ว เมื่อได้ฟังข้าทาสบริวารก็รีบพุ่งทะยานตัวเข้าไปหาจูนจิ่ว บนต้นไม้ฝั่งตรงข้ามชายหนุ่มบ่นพึมพำกับตัวเองด้วยความประหลาดใจดูท่าข้าได้มาพบกับงานใหญ่งานช้างเข้าให้แล้ว นี่ข้าต้องเข้าไปช่วยแม่นางผู้นั้นหรือไม่นะเสี่ยวจิ่วเอ๋อไม่ต้องการความช่วยเหลือของเจ้าเสียงหยิ่งผยองกล่าวออกมาเบาๆจากข้างทางให้ได้ยินชายหนุ่มตกใจผวาตัวสั่นเทิ้มหันไปมองรอบด้าน มีเพียงคนหนึ่งที่เหยียบเบาๆอยู่บนกิ่งไม้ด้านบนสุดพิจารณามองดูก็เห็นกิ่งไม้นั้นผอมเรียวบอบบางเกาะอยู่อย่างโดดเดี่ยวดูท่าสายลมที่พัดผ่านมายังหนักเสียกว่าเสียด้วยซ้ำเมื่อมองดูแบบนี้ก็เหมือนกับเขาผู้นั้นกำลังลอยตัวอยู่กลางอากาศ ใบหน้าท่าทีที่ดุดันดวงตาสีทองคู่หนึ่งที่ทอดมองดูด้วยความเย็นชาและหยิ่งผยองค่อยๆกวาดตามองเขาชายหนุ่มตัวแข็งทื่อลมหายใจราวกับถูกกลั้นเอาไว้แค่ชั่วครู่ก็คุกเข่าลงย่อแสดงความเคารพต้อนรับนายท่าน ข้าบอกให้เจ้าดูแลนางเจ้ากลับดูแลแบบนี้อย่างนั้นหรือ แค่มองอยู่ด้านข้างชายหนุ่มได้ฟังก็รีบร้องขึ้นเป็นภาละวันนายท่านก็ท่านไม่ได้เป็นคนบอกเองหรอกหรือว่านางไม่ต้องการการช่วยเหลือแน่นอนเขาไม่สามารถอธิบายแบบนี้ออกไปได้ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วนายท่านคงจะบีบคอเขาจับหัวเอาหน้าแนบสนิทติดไปกับต้นไม้ ชายหนุ่มตอบด้วยเสียงขลาดขลาดข้าน้อยมาไม่ทันที่จะเข้าลงมือ โม่อูเยว่ยืนอยู่บนกิ่งไม้บนยอดก้มหัวทอดสายตามองลงไปยังเรือนไหถังด้านในเมื่อสายตาหยุดลงที่ร่างของจูนจิ่วริมฝีปากบางชวนมองก็กระตุกขึ้น เสี่ยวจิ่วเอ๋อเขากลับมาแล้วโม่อูเยว่เอ่ยปากขึ้นออกเสียงสั่งอย่างเด็ดขาดปิดจวนจูนไม่ว่าจะคนเป็นหรือคนตายอย่าให้มีใครหลุดรอดออกไปได้ ขอรับชายหนุ่มถอนหายใจอย่างโล่งอกพร้อมกับออกตัววิ่งไปอย่างรวดเร็ว รอยยิ้มของโม่อูเยว่ฉีกยิ้มลึกแต่ทว่าในตาสีทองกลับเต็มไปด้วยความเยือกเย็นโหดเหี้ยมกล้าที่จะลงมือกับเสี่ยวจิ่วเอ๋ออย่างนั้นหรือ หือช่างอาจหาญเกินไปแล้วจูนจิ่วไม่รู้ว่าโม่อูเยว่กลับมาแล้วอีกทั้งกำลังอยู่ที่ด้านนอกแอบจ้องมองนางพร้อมทั้งช่วยนางปิดจวนจูนในเวลานั้นนางถูกทาสรับใช้ในจวนจูนล้อมตัวเอาไว้สีหน้าไม่ไหวติงกลับมองไปที่จูนหวั่นเอ๋อด้วยความเย็นชาประดุจน้ำแข็ง กรงเล็บที่อยู่ในฝ่าเท้าของเสี่ยวอู่พุ่งออกมาและกางออกมันเจ้านายท่านให้ข้าช่วยท่านสั่งสอนหญิงใจซามผู้นี้เถิด เสี่ยวอู่กระโดดพุ่งตัวออกจากอ้อมกอดของจูนจิ่วหลบหลีกทาสรับใช้อย่างคล่องแคล่วจงใจเหยียบกลางกระบาลของจูนเหลยเพื่อกระโดดพุ่งตัวไปทางจูนหวั่นเอ๋อใต้สายอาทิตย์กรงเล็บอันแหลมคมของมันก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนด้อยไปกว่าปลายแหลมของดาบ อ้าจูนหวั่นเอ๋อร้องขึ้นอย่างสุดเสียงนางคาดไม่ถึงว่าแมวขาวตัวน้อยจะกล้าแอบพุ่งตัวเข้ามาโจมตีนางอีกทั้งยังรวดเร็วอย่างไม่น่าเหลือเชื่อมองเห็นรอยแผลเป็นลายสามแถบมีเลือดไหลซึมจูนหวั่นเอ๋อทั้งเจ็บทั้งโมโห นางยื่นมือออกไปจับเสี่ยวอู่ทว่าเสี่ยวอู่กับใช้ความชำนาญหลบหลีกได้ทันเงยหน้ามองงดดูจูนจิ๋วจูนหวั่นเอ๋อก็ตัวค้างเป็นหิน เห็นเพียงจูนจิ๋วที่ลงมือแล้วนางก็สะบัดตัวพุ่งตรงเข้าไปในวงที่กำลังล้อมรอบทุกอย่างที่กำลังดำเนินอยู่ตรงหน้าราวกับฝูงคลื่นอสูรกายกริชควงตัวหมุนอยู่ที่ปลายนิ้วแสงเย็นที่ตัดผ่านคมกริชแหลมก็ถูกอาบไว้ด้วยหยาดโลหิตสีแดง ซิววอผอไล่กอผอไล่กอผอไล่กอใต้ฝ่าเท้าของจูนจิ๋วมีเสียงลมที่พัดผ่านนางใช้กริชประลองอย่างคล่องแคล่วด้วยท่วงท่าที่งดงามความเร็วประดุจสายลมพายุชั่วขณะที่พัดผ่านร่างของนางถูกล้อมไว้ในใจกลางวงแต่ทว่าฝีไม้ลายมือของนางเต็มไปด้วยความชำนิชำนาญรับมือทุกกระบวนท่าของฝั่งตรงข้ามที่หมายพุ่งเข้ามาทำลายได้อย่างง่ายดายพวกเขาอยู่ตรงเบื้องหน้าของนางไม่มีความสามารถที่จะหยุดทานต่อต้านได้สักนิดเดียวยาวี่เจียงเพิ่มความรวดเร็วและธาตุในร่างกายของจูนจิ๋วนางยื่นมือออกมาคว้าเอาเข้าที่ลำคอของทาสรับใช้ที่อยู่ด้านหน้ากอรอกอ หักคอลงดวงตาแทบไม่ได้กระพริบหมุนตัวกริชบินคว้างออกไปปอไล่กอ เสียบเข้าที่ขมับของทาสรับใช้พร้อมกระชากดึงออกมีเลือดแดงฉานเป็นดวงไหลติดออกมาหลงเหลือร่องรอยสีขาวแค่เพียงเล็กๆให้เห็น ผอไล่กอ ร่างที่ไร้วิญญาณร่วงตกลงบนฝ่าเท้าของจูนจิ๋วทาสรับใช้คนสุดท้ายก็ถูกนางจัดการอย่างฉับไวราวกับสายฟ้าฟาดเสี่ยวอู่กระโดดกลับไปหอมอบตัวลงบนบ่าของจูนจิ๋วมองไปยังจูนหวั่นเอ๋อพร้อมกับแยกเขี้ยว สะบัดเลือดที่ติดบนกริชออกแล้วจูนจิ๋วเงยหน้ามองที่จูนไหเทียนและจูนหวั่นเอ๋อทั้งสองคนต่างก็ตอกอบตนใจแทบสิ้นสติมีอย่างเดียวที่แตกต่างกันก็คือจูนหวั่นเอ๋อเรียกสติกลับคืนได้รวดเร็วกว่าดวงตาของนางเบิกโตขึ้นสีหน้าท่าทางหวาดหวั่นขวัญผวาอย่างไม่อยากเชื่อในสายตาของตัวเอง จูนจิ๋วคาดไม่ถึงว่าเจ้าปกปิดซุกซ่อนความสามารถแบบนี้เอาไว้ ข้ารู้จักเจ้าน้อยเกินไปจูนหวั่นเอ๋อทั้งตกใจและหวาดกลัว ตอนที่สามสิบเจ็ดจูนจิ๋วเสียงที่เต็มไปด้วยความคียศแค้นหมายอยากจะสังหารแบบเดียวกันแหบพร่าราวกับถูกบีบเค้นให้ออกมาจากลำคอ จูนจิ๋วหันหน้ากลับไปยกคิ้วกระดกขึ้นหืมจูนเหลยฟื้นคืนสติแล้วอย่างนั้นหรอเสี่ยวอู่เมียวส่งมาให้ข้าเสี่ยวอู่พุ่งกระโจนตัวออกไปกรงเล็บแผ่รากางออกข่วนเข้าที่ใบหน้าจูนเหลยอย่างสะปะเสะปะจูนเหลยร้องโหยหวนด้วยความทรมานเขาอยากจะต่อสู้ขัดขืนแต่ทว่าร่างกายของเขากลับไร้เรี่ยวแรงทรุดตัวคุกเข่าอยู่กับพื้นอยากจะหยัดตัวลุกขึ้นแต่ก็ทำไม่ได้นอกจากจะร่ำร้องปล่อยให้เสี่ยวอู่ข่วนตะปบอยู่แบบนั้น แค่ไม่กี่พริบตาหลังจากนั้นจนเสี่ยวอู่รู้สึกพึงพอใจก็กระโดดตัวลงบนพื้นเหลือเพียงแต่จูนเหลยที่ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยบาดแผลมีเลือดไหลซึมพร้อมกับส่งเสียงร่ำร้องออกมาอย่างต่อเนื่อง จูนหวั่นเอ๋อจูนจิ๋วนี่เจ้าทำได้อย่างไรกัน จูนเหลยเป็นถึงนักจิตชั้นสองเขาพ่ายแพ้ให้ต่อเจ้าได้อย่างไร เสียงที่ดังอยู่ก็เงียบหยุดลงสีหน้าของจูนหวั่นเอ๋อก็เปลี่ยนไปในทันทีหวาดกลัวอกสั่นสะท้านขวัญแขวนสับสนอย่างไม่มีที่เปรียบได้มันเป็นไปได้อย่างไร สีหน้าท่าทีของจูนหวันเอ๋ออยู่ในสายตามาโดยตลอดริมฝีปากของจูนจิ่วค่อยๆฉีกยิ้มขึ้นทำไม รู้สึกว่าร่างกายไร้เรี่ยวแรงใช่ไหมแม้แต่จะใช้พลังลมปราณก็จนปัญญา เจ้า นี่เจ้าทำได้อย่างไรกัน จูนหวันเอ๋อโหรรู้สึกตกใจ จูนไห่เทียนเมื่อได้ยินเข้าใบหน้าก็ซีดเผือดราวกับกระดาษสีขาวโพลนขาของเขากำลังสั่นเทิ้มไม่มีอะไรจะน่าหวาดกลัวไปกว่านี้จูนจิ่ววางยาพวกเขาเข้าให้เสียแล้ว ไม่มีทางปี้หอไลวอจับตาเฝ้าดูเจ้ามาตลอดเจ้าวางยาพวกเราได้อย่างไรกันจูนหวันเอ๋อตะโกนดังลั่น จูนจิ่วมีโอกาสวางยาให้พวกเขาได้อย่างไรกัน จูนหวันเอ๋อไม่ยอมเชื่อจูนจิ่วชื่นชมปฏิกิริยาของนางด้วยท่าทีแบบสบายๆอ้าปากขึ้นพูดอย่างเนิบนาบพวกเจ้าสั่งให้ปี้หอไลวอจับตาดูข้าแต่ทว่าพวกเจ้าหารู้ไม่ปี้หอไลวอเป็นคนของข้านี่พวกเขาไม่เคยรู้เลยหรอว่ามันมีหมอก หมอกในเวลานี้จูนไห่เทียนและจูนหวันเอ๋อเพิ่งจะรู้สึกตัวด้านนอกห้องจวนจูนทั้งหมดกำลังถูกล้อมรอบไปด้วยหมอกควันจางๆแต่ว่าในตอนนี้เป็นหน้าร้อนมันมีหมอกเกิดขึ้นได้อย่างไร ทั้งสองคนเริ่มตระหนักขึ้นอย่างรวดเร็วหรือว่าแท้จริงแล้วหมอกจะเป็นยาพิษ จูนจิ่วทำได้อย่างไรกันข้าให้ปี้หอไลวอใส่ยาพิษลงในน้ำปกติแล้วยาพิษพวกนี้ไม่มีปัญหาอะไรเพียงแค่เสี่ยวอู่นำเกสรของดอกลำโพงติดตัวมาถึงจะทำให้เกิดปฏิกิริยากันขึ้นและทำให้เกิดหมอกพิษในท่ามกลางหมอกควันตอนนี้ทุกคนจะรู้สึกเหมือนจะกลายเป็นอัมพาตเคลื่อนไหวร่างกายไม่ได้ เมียวเมียวเมียวเสี่ยวอู่ยกคางเชิดขึ้นด้วยความภาคภูมิใจมันเข้าไปในจวนจูนก่อนใครแล้วเดินไปรอบๆก็ทำให้พิษทำปฏิกิริยาเกิดขึ้น เจ้านายช่างเยี่ยมยอดจริงๆ เจ้าพวกฝีมือชั้นปลายแถวไม่ควรค่าที่เป็นถึงศัตรูของเจ้านายเลยสักนิด จูนหวันเอ๋อแทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองพวกเขาจัดแจงเตรียมแผนมาเพื่อสังหารจูนจิ่วแต่ผลที่ได้คือถูกจูนจิ่ววางกับดักซ้อนแผนเข้าให้อีกทั้งยังแกล้งทำทีให้พวกเขาเป็นฝ่ายเริ่มลงมือเข้าก่อน จูนจิ่วกล่าวไม่มีผิดร่างกายของจูนหวันเอ๋อในตอนนี้ไร้เรี่ยวแรงปราณที่ตั้งอยู่แถวกระบังลมหมดหนทางที่จะเคลื่อนไหวแค่เพียงขยับตัวก็รู้สึกหายใจได้ไม่ทั่วท้องนี่ไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่จะตอบโต้จูนจิ่วหรือว่าคิดจะหลบหนีนางเงยหน้ามองไปที่จูนไห่เทียนคนที่กล่าวถึงสีหน้าตอนนี้ดูท้อแท้สิ้นหวังและเต็มไปด้วยความหวาดผวาเดิมทีก็มองไม่เห็นหนทางอยู่แล้ว ในใจพอรู้สวาดด่าทอจูนหวันเอ๋อมองจูนจิ่วด้วยสายตาอาฆาตคียศแค้นเจ้าคิดจะทำอะไร สังหารพวกข้าอย่างนั้นหรือจูนจิ่วเจ้าสังหารพวกข้าตระกูลใหญ่ไม่มีวันที่จะวางมือลดละเจ้าไปได้ เจ้าคิดเอาตระกูลใหญ่มาเป็นเครื่องข่มขู่ข้าจูนจิ่วหัวเราะขึ้นด้วยเสียงเยือกเย็นจูนจิ่วกำลังเย้ยหยันนางจูนหวันเอ๋อเองก็ไม่ได้อยากจะทำเช่นนั้นแต่ทว่านางในตอนนี้เหลือเพียงแค่ตระกูลใหญ่ที่จะนำมาเป็นเครื่องข่มขู่จูนจิ่วได้ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วจูนจิ่วจะต้องคิดลงมือสังหารพวกเขาทั้งหมดทิ้งแน่ จูนหวันเอ๋อยังไม่คิดอยากตายนางยอมรับว่าวันนี้ตกอยู่ในเงื้อมมือของจูนจิ๋วแล้วดวงตากลอบขึ้นจูนหวันเอ๋อรีบคิดหาหนทางที่จะเอาชีวิตรอดนางกล่าวขึ้นจูนจิ๋วการที่สั่งคนไปให้สังหารเจ้าพวกเราเองหาได้มีทางเลือกเสียที่ไหนเป็นตระกูลใหญ่ที่คุกคามพวกเราหากไม่ฆ่าเจ้าพวกข้าเป็นฝ่ายจะต้องถูกสังหาร อัญญประกาศคู่จูนจิ๋วหากเจ้าคิดอยากชำระแค้นเจ้าจงไปหาตระกูลใหญ่เสียพวกข้าคือผู้บริสุทธิ์ ผู้บริสุทธิ์จูนจิ๋วเลิกคิ้วขึ้นจูนชียนชียนเป็นคนกำชับปี้หอไล่วอนับครั้งไม่ถ้วนลงมือวางยาในอาหารของข้าตัดกำลังเสบียงและเสื้อผ้าเอาเงินที่ข้านำติดตัวมาจากตระกูลใหญ่สองก้อนไปเป็นของตัวเองนี่ก็นับว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ อัญญประกาศคู่บทที่สามสิบแปดเม็ดลูกกลอนย่อยศพที่น่าสยดสยอง จูนจิ๋วมองไปทางใบหน้าหนึ่งที่ตอนนี้ตกใจเสียสิ้นสติของจูนไห่เทียนที่พยายามจะขยับตัวอย่างยิ่งยวดพลางยิ้มอย่างเลือดเย็นและกล่าวขึ้นบิดาของเจ้าเป็นผู้เอ่ยปากออกคำสั่งให้สังหารข้านี่นับว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ด้วยหรือไม่ พวกข้าจะชดใช้ให้เจ้าจูนหวันเอ๋อรีบตอบอย่างรวดเร็วเงินสองก้อนนั่นพวกข้าจะชดใช้คืนให้กับเจ้า เจ้าอยากได้อะไรพวกข้ายินดีจะชดใช้คืนให้จูนชียนชียนทำร้ายเจ้านั่นมันเป็นเรื่องของนาง เจ้าสังหารนางได้ถือเป็นการแก้แค้นนี่มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวกับพวกข้า หวันเอ๋อจูนไห่เทียนตะลึงงันเขามองไปที่ดวงใจของเขาอย่างไม่อยากจะเชื่อในสายตาเขายอมสละเลือดเนื้อและความหวังอันยิ่งใหญ่ฝากไว้กับบุตรสาวคนโตเขารับไม่ได้นึกไม่ถึงว่าจะได้ยินคำพูดที่เหี้ยมโหดไร้หัวจิตหัวใจเช่นนี้ออกมาจากปากของจูนหวันเอ๋อ จูนไห่เทียนร้องตะโกนก้องนั่นเป็นน้องสาวของเจ้า น้องสาวก็แค่คนพิการไร้ประโยชน์จูนหวันเอ๋อเบะปากอย่างเหยียดหยามในใจนางจะไม่ยอมแลกอนาคตของตัวเองกับคนพิการไร้ประโยชน์แบบนั้นแน่ จิ้งจกยังรู้จักเปลี่ยนสีเพื่อเอาตัวรอดนับประสาอะไรกับนางที่เป็นคอนะมีจิตใจเจ้าเล่ห์เหมือนจิ้งจอกมาตั้งแต่อายุยังน้อยหากโดนจูนจิ๋วสังหารทิ้งกับความรู้สึกอับอายเพียงชั่วประเดี๋ยวประดาวอแต่ยังมีลมหายใจอยู่ต่อแค่นี้ตอนจบก็ต่างกันราวกับคนละเรื่อง นางแกล้งทำทีให้ดูน่าสงสารต่อหน้าจูนจิ๋วดวงตาคู่นั้นมีแววเร้นลึกในใจกำลังคิดหาทางหากนางรอดพ้นไปได้จะแก้แค้นเอาคืนจูนจิ๋วได้อย่างไร จูนจิ๋วมองนางอย่างดูแคลนแค่เห็นหน้าก็รู้เท่าทันความคิดชั่วร้ายของนางอย่างหมดไส้หมดพุงตั้งแต่แรก ผลักดันเอาน้องตัวเอามาเป็นโล่กำบังโดนไม่ได้ฉุกคิดลังเลใจสมควรแล้วที่จูนหวันเอ๋อจะเป็นเหมือนนางงูพิษที่เต็มไปด้วยพิษสงรอบด้าน จูนจิ๋วยิ้มบางๆอย่างดูถูกจูนหวันเอ๋อเจ้าคิดว่าข้าจะเชื่ออย่างนั้นหรือ จูนหวันเอ๋อสำลักพูดอะไรไม่ออกจูนจิ๋วกวาดสายตามองนางทีหนึ่งก้าวเท้าเดินตรงไปที่เบื้องหน้าของจูนเหลยนางจับที่คางง้างปากจูนเหลยนิ้วหยิบยาที่ปั้นเป็นก้อนกลมยัดลงไปในปาก ใบหน้าของจูนเหลยเต็มไปด้วยเลือดเขาพยายามขัดขืนมองจูนจิ๋วด้วยความคียศแค้นลำคอของเขายังเจ็บปวดรวดร้าวอยู่ดังนั้นเสียงแหบพร่าที่พยายามเปล่งออกมาแทบจะไม่ได้ยินเสียงเสียด้วยซ้ำเจ้าให้ข้ากินอะไร อัญประกาศคู่ จูนจิ๋วไม่ตอบคำถามแต่เดินถอยหลังกลับไปนั่งบนเก้าอี้ที่ตั้งอยู่ตรงกันข้ามพร้อมกับเทน้ำชาให้ตัวเองด้วยท่วงท่าที่ดูสง่างามค่อยๆจิบชาอย่างละเมียดละไมขอบแก้วบดบังริมฝีปากที่ดูไม่แน่ใจว่ากำลังอมยิ้มอยู่หรือไม่จนมิด แค่ชั่วครู่พวกเขาก็รู้แล้วว่าจูนจิ๋วให้จูนเหลยกินยาอะไรลงไป จูนเหลยล้มตัวลงกับพื้นดังตึ้งดวงตาเบิกโพลงโตขึ้นเรื่อยๆปากอ้ากว้างเปล่งเสียงร้องด้วยความโหยหวนจูนหวั่นเอ๋อมองเห็นตามเนื้อตัวของเขาผิวหนังค่อยๆปริแอตกออกเหมือนกับรอยแตกร้าวบนเครื่องกระเบื้องลายครามผิวหนังมีเลือดเป็นก้อนๆค่อยๆหลุดออกมาจากร่างกาย จูนเหลยเจ็บปวดจนต้องยื่นมือเอาไปจับพอจับเข้าชิ้นเนื้อที่มีเลือดเป็นก้อนก็หลุดออกมาชิ้นเนื้อหลุดออกมาหมดก็ทำให้เห็นหลอดเลือดที่อยู่ในกล้ามเนื้อ พวกมันเริ่มเน่าจนส่งกลิ่นเหม็นคลุ้งเนื้อเน่าบุบสลายอย่างรวดเร็วร่างของจูนเหลยก็มีน้ำข้นคอไหลกอไหลออกมาเสี่ยวอู่กระโดดหนีด้วยความรังเกียจไปอยู่ในอ้อมกอดของจูนจิ๋วมุดหน้าซุกลงกับอกพยายามที่จะสูดดมกลิ่นจากตัวของนางแทนเพื่อช่วยประสาทสัมผัสทางจมูกที่ค่อนข้างไวของมันที่ตอนนี้กำลังสร้างความลำบากให้กับมันไม่น้อย เมียววอวอกลิ่นกายของเจ้านายช่างหอมจริงๆหากแม้นะว่านี่เปรียบเสมือนนรกอเวจีนับจากนี้ขุมลึกลงไปยิ่งน่ากลัวสยดสยองมากขึ้นไปอีก ร่างของจูนเหลยเน่าสลายจนเห็นกระดูกสีขาวในเวลานี้ร่างกลับมีเนื้อใหม่ที่กำลังเจริญเติบโตขึ้นแต่ว่านี่หาได้ช่วยชีวิตของจูนเหลยได้ไม่มันแค่ช่วยยืดระยะเวลาความตายของเขาให้ช้าออกไปได้อีกก็แค่นั้น จูนเหลยมีลมหายใจแบบทุกข์ทรมานรวดร้าวอยู่แบบสภาพใกล้ความตายทรมานไปอีกระยะก่อนที่จะได้ตายจริงๆก่อนจะเผชิญความทุกข์ทรมานแบบนี้จูนหวั่นเอ๋อนึกสภาพตามไม่ออกเลยว่ามันจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรบิดาของนางจูนไห่เทียนในตอนที่ร่างของจูนเหลยกำลังเน่าบุบสลายก็ได้เป็นลมหมดสติไปแล้ว จูนจิ๋วแบบนี้ก็ยังมีชีวิตต่อไปได้อีกเจ็ดวันถึงจะได้ไปอยู่ในปรโลกที่แท้จริงยาลูกกลอนนี้เรียกว่ายาย่อยศพ จูนหวั่นเอ๋อขนหัวลุกตั้งชันแต่ไหนแต่ไรมานางไม่เคยได้ยินเรื่องที่น่ากลัวเช่นนี้มาก่อนยาลูกกลอนที่น่าสยดสยอง นึกไม่ถึงเลยว่าจูนจิ๋วจะมีติดตัวเอาไว้ ในตอนนี้จูนจิ๋วยกมือขึ้นเหมือนมีพลังฟาดลงที่อกของจูนหวั่นเอ๋ออย่างเต็มแรงความรู้สึกเจ็บปวดที่ตรงหน้าอกทำให้จูนหวั่นเอ๋อต้องอ้าปากแผดเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดยาลูกกลอนเม็ดหนึ่งกลิ้งเข้าไปในลำคอจูนหวั่นเอ๋อเบิกตาโพลงด้วยความตกใจจนแทบสิ้นสติ บทที่สามสิบเก้าจูนเหลยคือบทเรียนถัดไปของเจ้า ในตอนนั้นนางมีสติรู้ตัวก็รีบอ้าปากพยายามอย่างยิ่งที่จะไอสำลักออกมาแต่ทว่ายาลูกกลอนนั้นก็ได้เข้าไปข้างในและสลายตัวเป็นที่เรียบร้อยนางเค้นคอพยายามอย่างหนักที่จะสำลักแต่ก็ไม่สามารถเอายาลูกกลอนนั้นออกมาได้จูนหวั่นเอ๋อกรีดร้องขึ้นด้วยความตกใจจูนจิ๋วเข้าเอาอะไรให้ข้ากิน อัญญประกาศคู่ เจ้าคิดว่ายังไงล่ะ ริมฝีปากยิ้มบางหน้าตาเต็มไปด้วยความโหดเหี้ยมอำมหิต จูนหวันเอ๋อมองไปที่จูนเหลยอย่างไม่อยากเชื่อในใจมีคำตอบแล้วยาย่อยศพ ไม่ นางไม่มีวันที่จะยอมกลายเป็นแบบจูนเหลย นางไม่อยากเสียโฉม ไม่อยากกลายเป็นครึ่งผีครึ่งคอนะมีชีวิตก็เหมือนไม่มียาถอนพิษ นางต้องการยาถอนพิษ จูนจิ๋ว จูนหวันเอ๋อเผยอปากขึ้นพูดยาลูกกลอนเม็ดหนึ่งตกลงตรงหน้าของนาง จูนจิ๋วเอ่ยขึ้นอย่างเอื่อยเฉื่อย นี่เป็นยาถอนพิษ จูนหวันเอ๋อรีบเก็บยาเม็ดลูกกลอนนั้นขึ้นและกินลงไปโดยไม่ได้รังเกียจเลยว่ามันจะสกปรกและก็ไม่ทันได้คิดว่ามันอาจจะกลายเป็นยาพิษอีกครั้งก็ได้มองเห็นสภาพจูนเหลยที่น่าเวทนาในสมองของจูนหวันเอ๋อก็เต็มไปด้วยความหวาดกลัวไม่ทันได้ฉุกคิดถึงเรื่องอื่น รอให้นางกินลงไปแล้วสีหน้าของนางก็ดูโล่งอกเมื่อชื่นชมสีหน้าท่าทีของนางจนพึงพอใจแล้วก็กล่าวขึ้นยาถอนพิษออกฤทธิ์ได้แค่ครึ่งเดือน จูนหวันเอ๋อตัวแข็งเป็นหินในทันทีดวงตานางเบิกกว้างมองจูนจิ๋วด้วยความตะลึงงงโกรธชังคียศแค้นและหวาดกลัว ในตอนนี้จูนหวันเอ๋อเพิ่งเข้าใจอย่างปรุโปร่งแล้วว่าตัวเองตกเป็นเบี้ยล่างในกำมือของจูนจิ๋ว ไม่เพียงแต่นางพวกเขาทั้งหมดไม่มีเว้นใครหน้าไหนเป็นเพียงแค่ของเล่นในกำมือของจูนจิ๋วคิดอยากจะฆ่านาง ฝันกลางวันให้เป็นเรื่องจริงยังดูจะง่ายมากกว่าเรื่องนี้ ร่างของจูนหวันเอ๋อสั่นสะท้านนางเอ่ยปากขึ้นพูดด้วยความหวาดกลัวจูนจิ๋วเจ้าคิดจะทำอะไรของเจ้ากันแน่ จูนจิ๋วต้องการสังหารนางแค่ลงดาบในตอนนี้ก็เพียงพอแล้วจำเป็นจะต้องเก็บนางเอาไว้เป็นของเล่นอย่างนั้นหรือ เพราะฉะนั้นจูนจิ๋วจะต้องมีแผนในใจอย่างแน่นอนมองเห็นจูนหวันเอ๋อที่ดูเหมือนจะเข้าใจเรื่องราวจูนจิ๋วกระตุกริมฝีปากเจรจากับคอนะมีมันสมองช่วยประหยัดเวลาไปได้เยอะนางกล่าวขึ้นจูนหวันเอ๋อยาถอนพิษมีฤทธิ์เพียงครึ่งเดือนข้าจะให้เจ้ากลับไปที่ตระกูลใหญ่แล้วบอกสร้างกวนอี่หลงพวกนางทั้งหมดว่าข้าจูนจิ๋วจะกลับไปที่ตระกูลใหญ่ สร้างกวนอี่หลงนายหญิงของตระกูลใหญ่เมื่อได้ยินดังนั้นดวงตาของจูนหวันเอ๋อก็แทบจะถลนออกมา อะไรนะจูนจิ๋วต้องการกลับไปที่ตระกูลใหญ่จูนจิ๋วยังมีอีกนี่ไม่ใช่การขออนุญาตแค่เป็นการประกาศให้พวกนางรู้ก็แค่นั้นเข้าใจใช่ไหม จูนจิ๋วมองด้วยความเย็นชาประดุจน้ำแข็งจูนหวันเอ๋อพยักหน้ารับตกลงแต่โดยดีข้าเข้าใจแล้วดีมากใส่หัวออกไปออกเดินทางไปตั้งแต่ตอนนี้ใช้ม้าเร็วสิบวันราวๆครึ่งเดือนก็สามารถไปถึงตระกูลใหญ่ได้ แต่ทว่าสิบกว่าวันราวครึ่งเดือนที่ว่านางก็แทบจะไม่มีเวลาหลงเหลือกลับมารับยาถอนพิษแล้ว จูนหวันเอ๋อคิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วจูนจิ๋วต้องการกลับไปที่ตระกูลใหญ่ถ้าเช่นนั้นแล้วหรือว่ายาถอนพิษจะ เจ้าจะกลับไปที่ตระกูลใหญ่ถ้าอย่างนั้นจะเอายาถอนพิษที่เหลือมอบให้กับข้าด้วยใช่หรือไม่ ต้องการยาถอนพิษก็ต้องตัดสินเอาจากท่าทีของเจ้าแล้วหากเจ้าไม่ทำตามจูนเหลยก็คือบทเรียนถัดไปของเจ้า จูนหวันเอ๋อตัวสั่นเทาเดิมทีไม่กล้าแม้แต่จะหันกลับไปมองดูจูนเหลยอีกครั้งคิดว่าตัวเองจะต้องกลายเป็นแบบจูนเหลยจูนหวันเอ๋อก็หวาดกลัวจนแทบอยากจะเป็นลมเสียสติไปตั้งแต่ตอนนี้ เมียวเมียวเสี่ยวอู่ย่ำอยู่บนต้นขาของจูนจิ๋วจูนหวันเอ๋อโหรผู้นี้เป็นคนร้ายกาจอย่าได้ให้ยาถอนพิษกับนาง ให้ตายไปเสียได้ก็ดีจูนจิ๋วเหมือนจะยิ้มเกาเบาๆที่คางของเสี่ยวอู่มองไปที่จูนหวันเอ๋ออีกครั้งแสยะปากพูดออกมาคำเดียวใส่หัวไป จูนหวันเอ๋อแค่เพียงพริบตาก็เรียกสติกลับคืนมานางตะเกียกตะกายหยัดกายให้ลุกขึ้นหัวหน้าพุ่งตัวออกไปจากเรือนไหถัง นางต้องรีบกลับไปที่ตระกูลใหญ่หมอกควันด้านนอกกลืนบดบังร่างของจูนหวันเอ๋อเหลือเพียงร่างของจูนเหลยที่เหมือนคนตายทั้งเป็นกับร่างของจูนไหเทียนที่เป็นลมล้มฟุบไป ด้านนอกของห้องโม่อูเยโว่ก็กระโดดลงจากต้นไม้ในเวลาเดียวกันส่งสัญญาณเสียงจากมือของเขาปล่อยให้จูนหวันเอ๋อออกไป แปะแปะแปะเสียงตบมือดังขึ้นจูนจิ๋วและเสี่ยวอู่เงยหน้ามองขึ้นมองพร้อมกันบุรุษที่ก้าวตัวพ้นจากหมอกควันสีม่วงกำลังเดินเข้ามาราวกับอสูรกายที่มาจากคนละโลกสีคิ้วและสีผมที่เป็นสีเงินทั้งสายตาและรอยยิ้มนั้นราวกับปีศาจ ดวงตาแมวน้อยที่กลมโตของเสี่ยวอู่จ้องมองเขมองอเมียว เขากลับมาได้อย่างไรกันเจ้ากลับมาได้อย่างไรเสี่ยวอู่พูดขึ้นเหมือนกับสิ่งที่นางคิดอยู่อย่างไม่มีผิดเพี้ยนแต่จูนจิ๋วเป็นผู้ที่เอ่ยปากขึ้นถามออกมา โม่อู่เยโว่ฉีกปากยิ้มขึ้นอย่างมีเสน่ห์สะบัดตัวอย่างรวดเร็วก็มาหยุดยืนที่ตรงหน้าของจูนจิ๋วยกมือขึ้นเชยคางของนางเสี่ยวจิ๋วเอ๋อออกมาเล่นสนุกแบบนี้จะขาดค่าไปได้อย่างไรกัน บทที่สี่สิบเจ็บปวดที่ใจราวกับโดนมีดกรีด พิยะจูนจิ๋วสีหน้าเย็นชายื่นมือตบลงไปที่มือของโม่อู่เยโว่ไม่ต้องมาโดนเนื้อต้องตัวพวกเราไม่ได้สนิทกัน ไม่สนิทในตาสีทองสะท้อนออกมาให้เห็นถึงความโมโหกึ่งฉุนแค่กระพริบตาลงก็ปรับเปลี่ยนกลับมาให้เป็นสีที่แฝงไปด้วยเสน่ห์ร้ายแบบเดิม โม่อู่เยโว่ยิ้มขึ้นเขาก้าวถอยหลังลงหนึ่งก้าวสะบัดหายตัวลงมานั่งที่ฝั่งตรงข้ามของจูนจิ๋วจูนจิ๋วมองขึ้นอย่างสงสัยท่วงท่าฝีไม้ลายมือเต็มไปด้วยความรวดเร็วแบบนี้หมอกพิษไม่ได้มีผลอะไรกับโม่อู่เยโว่เลยสักนิดดูท่าความสามารถของเขาจะต้องมีมากกว่ากอว่าที่นางคาดการเอาไว้อย่างแน่นอน โม่อู่เยโว่ไม่ได้สนใจร่างของจูนเหลยที่บุบเน่าอยู่ที่ปลายเท้าดวงตาสีทองคู่นั้นกลับจ้องมองที่จูนจิ๋วอย่างตั้งอกตั้งใจ เขากล่าวขึ้นความหมายของเสี่ยวจิ๋วเอ๋ออะไรที่นับว่าสนิทกัน พวกเราเคยกอดกันมาแล้วหรือว่าจะให้จูบหรือว่าหมายถึงต้องร่วมหลับนอนด้วยกันถึงจะพอ เฮ้ย เจ้าแมวรู้สึกขัดหูเข้าให้ เสี่ยวอู่ เจ้าคนนี้ช่างไร้ยางอายเกินไปแล้ว กล้ามากล่าววาจาแทะโลมสกปรกกันซึ่งซึ่งหน้ากับเจ้านาย จูนจิ๋วเกรงที่ริมฝีปากอย่าไปเต้นตามกับเจ้าคนประสาทกลับเช่นนี้วิธีที่ดีที่สุดก็คือไม่ต้องสนใจเขา มือของจูนจิ๋วลูบวนตามตัวของเสี่ยวอู่เสียจนสะอาดลูบวนไปวนมาก็ทำให้สบายใจขึ้นเป็นกอง จูนจิ๋วไม่สนใจโม่อู่เยว่นางหันหน้าไปมองจูนไห่เทียนท่าทีเงียบขรึมดูจริงจังราวกับว่าห้องนี้ไม่ได้มีโม่อู่เยว่อยู่ด้วย โม่อู่เยว่เองก็ไม่ได้รู้สึกรำคาญใจเขามองตามสายตาของจูนจิ๋วหยุดลงที่จูนไห่เทียนเสี่ยวจิ๋วเอ๋อเจ้าคิดจะจัดการกับเขาอย่างไร หากเจ้าไม่อยากให้มือของเจ้าสกปรกข้าจะจัดการเขาให้เอง สังหารเขา จูนจิ๋วยกคิ้วขึ้นนางอุ้มเสี่ยวอู่เดินตรงเข้าไปก้มหัวลงมองจูนไห่เทียนด้วยสายตาอันเย็นชาเมื่อเห็นว่านางใกล้เข้ามาสีหน้าของจูนไห่เทียนก็ยิ่งซีดเผือดมากยิ่งขึ้นเปลือกตาสั่นกระตุกไม่ยอมหยุด ถือแกล้งเป็นลมงั้นหรอ จูนจิ๋วยกเท้าขึ้นเหยียบลงบนที่หลังมือของจูนไห่เทียนรู้สึกได้ถึงมือที่ใต้ฝ่าเท้ากำลังสั่นเทานางก็ยิ่งออกแรงมากขึ้นกอลอก โอ้ยเสียงร้องดังโหยหวนออกมาไม่เป็นภาษาจูนไห่เทียนลืมตาขึ้นยื่นมืออีกข้างไปจับที่ข้อมืออีกฝั่งพยายามอย่างยิ่งยวดที่จะดึงมือออกโอ้ย เจ็บจูนจิ๋วปล่อยเสียจูนจิ๋วยิ้มเย็นใช้เท้าออกแรงขึ้นไปอีกอ้ากบโอ้ยยอจูนไห่เทียบเจ็บปวดจนเหลือกตาขึ้นข้างบนจนเห็นตาขาว โม่อู่เยว่ยิ้มอย่างชั่วร้ายสายตามองไปที่จูนจิ๋วเต็มไปด้วยความรักเขาแทบไม่รู้สึกเลยด้วยซ้ำว่าจูนจิ๋วนั้นช่างโหดเหี้ยมอำมหิตแค่ไหนตรงกันข้ามกลับยิ่งชอบอกชอบใจขาดเสียก็แต่ว่ายังไม่ได้ปรบมือให้ก็เท่านั้น จูนจิ๋วไม่อยากตายก็รีบพาข้าไปที่ห้องเก็บสมบัติของจวนจูน ได้ได้ได้จูนจิ๋วเจ้าปล่อยข้าก่อนได้หรือไม่ข้าเจ็บโอ้ยเจ้าปล่อยเสียข้าจะได้พาเจ้าไป จูนจิ๋วเก็บเท้าลงจูนไห่เทียนรีบหดมืดกอดเอาไว้กลิ้งตัวลงบนพื้น จูนไห่เทียนแกล้งเป็นลมหมดสติไปทำเป็นไม่รู้เรื่องเขาเองก็ได้ยินเรื่องทั้งหมดเขาโกรธแค้นจูนหวั่นเอ๋อที่ไม่ได้คิดถึงความเป็นพ่อลูกที่มีเลยสักนิดหันหน้าก็รีบบึ่งตัวออกไปโดยไม่แม้แต่จะคิดช่วยเขา แต่เขากลับยิ่งกลัวจูนจิ๋วมากขึ้นแม่นางผู้นี้ช่างเป็นผู้หญิงที่ฝีมือโหดเหี้ยมและดุร้าย เขากลัวตายขอเพียงแค่รักษาชีวิตเอาไว้จะให้ทำอะไรเขาก็ยอมทั้งนั้นเมื่อมองจากจุดนี้ไม่แปลกเลยที่จูนหวั่นเอ๋อเป็นลูกสาวแท้ๆของเขาพวกคนประเภทเดียวกัน จูนจิ๋วลุกขึ้นแล้วนำทางไปจูนไห่เทียนข้ารู้มาว่าห้องเก็บสมบัติไม่ได้มีแค่ห้องเดียวเท่าหากเจ้าคิดจะเล่นตลกหลอกลวงข้าหากขาดไปแม้แต่ที่เดียวข้าจะตัดมือเจ้าทิ้งเสียข้างหนึ่ง จูนไห่เทียนได้ยินก็ตัวสั่นเทาเป็นลูกนกด้วยความหวาดกลัวไม่มีทางให้ข้าหลอกใครก็หลอกได้แต่ไม่กล้าหลอกเจ้า นายหญิงน้อยคุณหนูจิ๋วข้าจะพาเจ้าไปที่ห้องเก็บสมบัติขอเจ้าอย่าได้คิดสังหารข้าเป็นพอ อัญญประกาศคู่นำทางไม่ต้องเสียเวลาพ่นน้ำลายขอรับขอรับจูนไหเทียนหยัดกายลุกขึ้นยืนผ่านร่างของจูนเหลยก็รู้สึกหวาดกลัวจนต้องปิดตาสนิทไม่กล้ามอง ออกจากเรือนไหถังจูนจิ๋วมองเห็นร่างของหญิงรับใช้ของจวนจูนที่ล้มลงนอนอยู่บนพื้นหยิบดาบติดมือขึ้นมาดื่มเลือดไปตามทางจิตใจช่างโหดเหี้ยมทำให้จูนไหเทียนตกใจตั้งไม่รู้กี่ครั้งจนแทบอยากจะเป็นลมล้มลงไปแต่ก็ไม่กล้านายใหญ่ของจวนจูนตระกูลรองตกในสถานะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกแบบนี้เกรงว่าหากจะพูดให้ใครฟังคงไม่มีใครอยากจะเชื่อ เมื่อได้ประจักษ์กับความดุร้ายของจูนจิ๋วจูนไหเทียนก็นำทางไปอย่างว่านอนสอนง่ายจ้องมองเห็นจูนจิ๋วที่กำลังขโมยของไปจากจวนจูนของทุกชิ้นที่มีค่ามีราคาไม่สามารถหลุดพ้นเงื้อมมือของนางไปได้จูนไหเทียนรู้สึกเจ็บปวดไปทั้งดวงใจราวกับถูกมีดกรีด เจ้าหัวขโมย